วันนี้จะมารีวิวสายชาร์จจาก HoukandBank นะครับ เป็นสายชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ขนาดความยาว 1.2 เมตรนะครับ และมีหน้าจอแสดงผล LED นะครับ ว่ากำลังไฟเข้ากี่วัตต์นะครับ และเป็น Power Delivery หรือเปล่านะครับ สามารถรองรับมือถือแท็บเล็ต iPhone iPad Notebook แล้วก็ MacBook ได้ทุกประเภทเลยนะครับ สายเส้นนี้ก็มูลค่า 390 บาทนะครับ แอบใบ้ให้ว่าไปลองใช้มาแล้วนะครับ ถูกใจมากนะครับ เอาไว้ชาร์จ iPhone iPad นะครับ แนะนำนะครับ อยากให้ทุกคนลองใช้จริง ๆ นะครับ โลโก้ร้านสวยมาก
นี่นะครับหน้าพี่หวกนะครับการันตีคุณภาพสายชาร์จเส้นนี้เลยนะครับว่า iPad iPhone แท็บเล็ตอะไรใช้ได้แน่นอนนะครับการันตีด้วยเจ้าของอดีตเจ้าของร้านซูชินะครับผมดูในไลฟ์สดเขาว่ามางั้นนะครับ สายเป็นสายถักนะครับ ค่อนข้างที่จะหนาเหนียวเลยนะครับ แข็งแรงมากนะครับ แข็งแรง จับวัสดุตรงนี้เราไม่กองแก๊งเลยนะครับ ตรงทั้งโคนชาร์จ หัวชาร์จ แล้วก็ตรงปลายเสียบเข้าโทรศัพท์นะครับ Type C ตัวนี้ก็ตัวล็อกสายตีนตุ๊กแกนะครับนี่นะครับ เนี่ยแกล็อกไว้กับสายไว้ให้เลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ Apple ไม่ให้นะเนี่ย iPhone ไม่ให้ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 58% นะครับ เดี๋ยวลองมาเสียบดูปุ้ม
ตัวเลขกำลังไฟก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จะไปชนที่ประมาณ 37 วัตต์สำหรับ 17 Pro Max นะครับ แล้วก็จะมีขึ้น PD Power Delivery นะครับ แล้วมันจะหมดไปก็ต่อเมื่อแบตเกิน 80%เข้าสู่โหมดถนอมแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ต่ำกว่า 80%นะ มันจะลงไปต่ำสุดประมาณ 5 วัตต์นิ่งๆนะครับ ไม่เกินนี้หลังจากที่เกิน 80%นะ
ลองชาร์จดูแล้ว 16 นาทีจาก 7%ขึ้นมา 45%เลยนะครับ
ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกดถูกใจกดติดตาม ไป